อ่ะอีก5นาทีแล้วกันเมาส์ไปเพลินๆ5นาที เมาส์เพลินไป5นาทีเนาะ อยากมีแฟนแต่ไม่ให้มีเมื่อไหร่หนูยูจะขี้เหร่อย่าเฝ้าไปหลาย ใช่ค่ะ ขอบคุณคุณแกงกี้ขอบคุณเยอะๆเลยนะครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะจ๊ะวู้ฮู้วู้ฮู้ ติดตามละครพี่ยูมากเลยค่ะพี่ยูชื่ออะไรคะไอวี่ชอบมากเลยค่ะบ่ต้องอาบแล้วน้ำ ยูโรดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ด ดูพี่ยูโรไม่กล้ากินข้าวเลยอุ้ยขอบคุณของขวัญไล่เรียงกันเอ้า คุณทิสาวันนี้ทิสา ส่งไมค์มาให้ นี่คือของจริงไหมวะ ของจริงไหม อยากได้หมวกพักหลาย ส่งไมค์มาให้อันหนึ่งนะครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไปละเหรียญหมด ส่งไมค์ให้อันเดียวแล้วบอกเหรียญหมด ขอบคุณคุณทิสามากนะขอบคุณมากเลยนะ <sighs> อันเดียว ร้องยังไม่ถึง3วิไปและเหรียญหมดโอเคขอบคุณมากฮะ เพลงทุกอย่างไพเราะมากเลย รอละครฮักหลายมาดีตอน10 60แล้วอ่ะอันดับ60แล้ว ส่งกันเข้ามารัวๆขอบคุณมากครับขอบคุณป้าอุด้วยนะจ๊ะผมไปดีกว่าไหม เอาเล็ก4นาที เม้นเยอะมากพ่ออยู่กับพี่ยูโรที่หัวเราะชวนคุณทีไลฟ์หน่อย ชวนที่สามมาไลฟ์เลยค่ะอ่านยังไง59แล้วเอ้า อย่าไปส่งอะไรขนาดนั้นหรอกผมว่าเกรงใจ เขาเก่งรอพิงเกอร์ชวนทิมาเลย ไอ้คือรอแท้ ทำไมนะครับอยู่ต่อ ไปญี่ปุ่นสนุกไหมก็สนุกครับสนุกดี เป็นครั้งแรกที่ไปเนี่ยเดี๋ยวผมไปอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวผมไปวันที่19มีนาผมจะไปญี่ปุ่นอีกนะครับ พี่ยูคนตลก ร้องเพลงละครหน่อยค่ะคือตันดังมากคุณผู้ชม บอกเลยว่าผมตันดังแล้วแบบผมไม่สามารถที่จะร้องเพลงแบบ ยาฮูได้อะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะจ๊ะขอบคุณมอมุกขอบคุณน้ำฟ้านะครับ อยู่ต่ออีก45นาทีแซงโดแน่ๆ ไม่ต้องไปแซงก็ได้ นะฮะ Love you ยูโรเหรียญหมดก็ชวนไลฟ์เลย หล่อมากค่ะกินยาด้วยค่ะ นี่แหละความน่ารักของยูหล่อ ดีกีตาร์ให้ฟังหน่อยตันดังแย่ตันดัง very good it's very ตันดัง much ชวนทิไลฟ์วาเลนไทน์ส่งของกุหลาบมาให้ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณวาเลนไทน์คุณโมจินะจ๊ะ เดือนหน้าไปญี่ปุ่นกี่วัน5 วันนะครับ ผมเริ่มแบบ ตาไปแล้ว เจอพี่3 ครั้งก็ดีใจจังเลยพี่มาหาดใหญ่อีกไหมอยากเจอมากน่าจะไปครับหาดใหญ่ อาบน้ำเถอะสงสารเสียงใครอยากให้ยูชวนทิ มันน่าจะตั้งเป้าหรอตั้งเป้า ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกหัวใจขอบคุณทุกของขวัญขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมกลายเป็นดาวรุ่ง60นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ดาวรุ่ง60มันแก่ไปนะ60นี่คือแบบ วัยชราแล้วถ้าสมมติแบบ สักเท่าอายุผมอย่างเงี้ยแบบ25 26 27อย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยนะวัยรุ่นแบบ ดาวรุ่ง25 26อะไรเงี้ยแต่ว่า60ก็ไม่เป็นไร <laughs> โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากนะ ขอบคุณของขวัญขอบคุณคุณนกอู365ช่องแต่เล่นแล้วสบายเดือนหน้ามีอีเวนต์ในกรุงเทพไหมครับไม่น่ามีครับ วันเสาร์รอเจอด้วยไอปีเจอกันครับวันเสาร์อ่ะเดี๋ยวผมบอกแล้วกันแจ้งแล้วกัน ว่าผมจะไปไหนบ้าง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้รับงานนะครับเพราะว่าเขาไม่จ้าง วันที่25ไประยอง วันที่25ไประยองนะครับ วันที่20วันที่4ไปมุกดาหารวันที่5ไปอยุธยา วันที่7ไปขอนแก่นนะจ๊ะประมาณนี้ก่อนนะ เอ้า แล้วอันนั้นผมไปวันไหนวะ เอ้า 25ชลบุรีใช่ ไม่ใช่ระยองนะครับ25ชลบุรี ชินโชติมั่วอีกแล้วชินโชตินะฮะ ชินโชติลงคิวมั่ว ผู้จัดการนะฮะ ลงจังหวัดผิดไประยองเลยทีเดียวเชียวแหม ขอบคุณทุกคนนะฮะ อันดับ54แล้วโอ้ยตายตายตาย ไปดีกว่าไปดีกว่าขอบคุณครับ อ่านเม้น งอนแล้วเอา ขอบคุณรักยูพิงค์ด้วยนะจ๊ะ5นาทีที่ไหนครับ5นาทีแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ที่ไหนของชลบุรีอมตะนครนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันเด้อถ้าใครอยู่ใกล้25วันที่25นะครับ